โรงเรียน
ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่
คุณคร
คุณครูใจดีทุกคน
ู
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
โบนัสแล้วก็ไม่ซุกซน
เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
เรียน
ลองเบาๆที่ไอ้เด็กลองให้ดังตัวเองก็คือโคลง <laughs> ไอ้นี่ลองดังว่านักลองนำ
ไม่ยอมได้
<laughs> ฮันเบงกี้เหรอ ชิมี เบงกี้ชิมี ใช่แน่ๆเลย ใช่
ไปที่ดีดู
เล ย
สถานที่
ชวนไก่
น่ะ ฝัน
<laughs> กี้ใช่ไหมบอกก่อน กี้ไหม
ที่
กี้หมิ่นไหม
พี่ที่ดีดู
ไปกี้ในตู่
ไม่ต้องว่า
เอาตัว
ไปดีเด็ก
<laughs> ไปกี้แต่ มันขี้จัง
มันนี่เป็น